สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมจิคแอร์ 35 นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กด Subscribe นะคะ รวมถึงการให้คำแนะนำแล้วก็เป็นกำลังใจดีๆกับแอร์เสมอมานะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ เป็น Pick a Card ให้เพื่อนๆเล่นกันนะ ในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากสื่อสารกับคุณว่าอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออยู่ท่านมีจริงนะคะ แล้วก็ท่านสื่อสารกับคุณได้จริงๆเนี่ย ท่านอยากสื่อสารกับคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้ก็ทำขึ้นมาแบบ เป็นเพื่อความกึ่งๆบันเทิงนะคะ ฟังแบบกึ่งๆคลายเครียดนะคะ ทำแบบเป็นภาพรวมนะ อาจจะมีส่วนที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้นะคะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ มีการ์ดให้เลือก 3 ใบนะคะ สีชมพูนะคะ สีเหลือง แล้วก็สีส้มนะคะลองเลือกกันดูนะคะว่าการ์ดใบไหนที่ถูกใจเรานะคะ 1 2 หรือว่า 3 นะคะ ถ้าเลือกกันได้แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันที่การ์ดสีชมพูค่ะ เป็นไพ่เทวดาออกมาเลยนะคะ ทำหัวข้อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรก็เป็นรูปเทวดาออกมาเลย โอ้โห 6 เหรียญ 6 ถ้วยนะคะ โอเค อันนี้จะอ่านจากไพ่ออราเคิลก่อนนะคะ ไพ่ก็บอกว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ใจดีใจบุญนะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือชอบดูแลคนอื่นนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ชอบไหว้พระสวดมนต์ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณเคารพนับถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระหรือว่าเป็นเทพก็ดีนะคะ หรือว่าเป็นเทวดาประจำตัวของคุณก็ดีนะคะ คุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนี่แหละนะคะ ที่คอยเป็นที่ยึดเหนี่ยวนะคะ จิตใจของคุณนะคะ ท่านเขาก็มาสื่อนะคะ ผ่านไพ่ว่าเขาก็คอยปกป้องคอยดูแลนะคะ คอยดูคุณอยู่นะคะ คอยดูแลคุณอยู่นะคะ อยู่ไม่ไกลไม่ไกลตัวคุณนี่แหละนะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ เดินทางอาจจะไปท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าไปทำงานก็ได้ แต่ดูว่าน่าจะไปท่องเที่ยวมากกว่านะคะ อาจจะได้ไปกับคนในครอบครัวนะคะ ไปกับคนที่คุณรักนะ ไปกับเพื่อน ไปกับแฟนนะคะ ก็ได้ หรือว่า ไปกับคนในออฟฟิศนะคะ เรียกว่าไปประชุมไปอบรมสัมมนา แต่ว่าก็ได้ไปพักผ่อนสังสรรค์กันด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางเพิ่มมากขึ้น เป็นไปกับคนที่คุณรู้จัก เป็นคนที่คุณรู้ใจนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ สมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองในเรื่องของการเงินการลงทุนอยู่นะคะ มันจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะ ที่คุณแบบพยายามประหยัดอดออมนะคะ หรือว่า ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปนะคะ หรือว่าการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นการประกอบธุรกิจก็ได้นะคะ ทำถูกต้องแล้วนะคะ ท่านก็บอกว่าท่านก็มาสื่อนะคะ บอกว่าค่อยๆทำไปนะคะ ทำแบบเล็กๆนะคะ แต่ว่าค่อยๆทำไปอย่างสม่ำเสมอนะคะ สมมุติว่าเป็นเรื่องเงินก็ได้ก็จริงนะคะสมมุติว่าเป็นเรื่องเงินก็ได้นะคะ เงินที่คุณค่อยๆเก็บออมไว้นะคะ จากเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆได้มาเป็นก้อนใหญ่นะคะ มีโอกาสที่จะเก็บเงินได้ตามเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ที่คุณต้องการนะคะ รวมถึงการทำธุรกิจนะคะ หรือว่าเป็นเป้าหมายใดๆก็ตามที่คุณได้ลงมือทำไปก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำแบบเอาจริงเอาจังนะคะ มุ่งมั่นสม่ำเสมอนะคะ ไม่ใช่ทำแบบ ทำแป๊บๆเดี๋ยวก็เลิกนะคะ นึกอยากจะทำก็ทำ พอมีคนว่าหรือว่ามีอุปสรรคเข้ามาหน่อยก็เลิกทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นมันจะไม่ได้ผล แต่ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมานะคะ คุณพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะคะ ศึกษาหาความรู้นะคะ แล้วก็มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังนะคะ นำสิ่งที่ได้เนี่ยมันอาจจะแบบมีส่วนที่ผิดพลาดบ้างอะไรบ้าง แต่เราก็พยายามนำมาปรับปรุงแก้ไขอยู่เสมอเนี่ย ท่านก็มาสื่อนะคะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ท่านก็อวยพรเอาใจช่วยนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของไพ่ทาโร่กันบ้างนะคะ มันมีไพ่6เหรียญ ไพ่6เหรียญอันนี้ก็สื่อถึงความที่เป็นคนที่ใจดีนะคะ เป็นคนที่ใจบุญ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มาทางสายสวดมนต์นะคะ ไม่ได้มาทางด้านการทำบุญไหว้พระบำรุงพระพุทธศาสนาก็ไม่เป็นไรนะคะ บางคนอาจจะทำงานในรูปแบบของการเป็นจิตอาสาก็ได้นะคะ บางคนแบบชอบช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวนะคะ พกอาหารแมวเนี่ยติดตัวนะ จริงๆจริงๆอ่ะเราก็ไม่ได้เป็นคนที่เลี้ยงแมวหรอกนะ แต่ว่าเป็นคนที่แบบสงสารอะขี้สงสาร พอเห็นแมวจรเห็นแมวข้างทางเราก็อ่ะช่วยให้อาหารน้องหมาน้องแมว บางทีเราอาจจะพักอยู่คอนโดอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาให้เราเลี้ยงไม่ได้อะก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เอาอาหารไปให้พวกน้องแมวจรจัดอะช่วยน้องหมาช่วยน้องแมวแบบนี้นะคะ หรือว่าไปทำงานเป็นลักษณะของจิตอาสาแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ไปกวาดขยะไปล้างห้องน้ำนะคะ ที่วัดหรือว่าไปออกโรงทานหรือว่าอาจจะเป็นอาสาสมัครที่แบบช่วยเหลือผู้สูงอายุนะคะ ก็แล้วแต่เลยนะคะว่าทำในรูปแบบไหนนะคะ ก็ดีหมดนะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนรักครอบครัวนะคะ คุณเป็นคนรักครอบครัวด้วยนอกจากก่อนที่คุณจะไปช่วยเหลือคนอื่นน่ะ คุณก็พยายามที่จะดูแล คนในครอบครัวของคุณน่ะให้อยู่ดีมีความสุขก่อนนะคะ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ พี่น้องเนี่ยเรียกว่าคนไหนที่อยู่ใกล้ตัวคุณน่ะ คุณก็พยายามที่จะ ดูแลเขาให้เขามีความสุขก่อนนะคะ แล้วก็พอความสุขของคนในบ้านมันโอเคละอ่ะก็มีความสุขดีแล้ว คุณก็ขยายความสุขนั้นน่ะไปให้คนรอบข้างเพิ่มมากขึ้น คนข้างบ้านบ้างอ่ะให้น้องหมาน้องแมวจรน่ะ อันเนี้ยมันคือความน่ารักของคุณ มันเป็นความพิเศษเฉพาะตัวของคุณจริงๆ ซึ่งจากไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่เทวดาเนี่ยเขาก็มาสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยรักษาความดีแบบนี้เอาไว้นะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกนิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไพ่เขาก็เตือนนะคะว่าในช่วงนี้ ให้ระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้อาจจะแบบมีอาการแบบเจ็บป่วยกระทันหันนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัวเราอาจจะเป็นคนในครอบครัวเรา เป็นคุณพ่อคุณแม่ เป็นคนที่เรารักก็ได้นะคะ คือเรื่องของสุขภาพ เรื่องของอุบัติเหตุ แต่บางทีมันเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงนี้เรามีเกณฑ์ว่าเราจะต้องไปบริจาคเลือดอยู่แล้ว เรามีเกณฑ์ว่าเราจะต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้ว ก็โอเคแล้วไป แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ในช่วงที่แบบ จะไปตรวจสุขภาพนะ เราไม่ได้แบบมีเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังหน่อย อาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้นะคะ อย่าพยายามหักโหมทำงานหนักมากจนเกินไปนะคะ บางทีแบบเอ้ย มันเป็นช่วงงานเรากำลังขาขึ้นเลยช่วงนี้ โอ้โห โหมงานหนัก แต่บางทีตื่นเช้ามาแล้วแบบ เอ้ย มันหน้ามืด มันเป็นลม หรือมันอะไรยังไงไป แล้วเรา ต้องมีแบบคนเขาพาเราไปหาหมอไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่คุ้มกันนะคะ ไปเสียเวลาอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ ต้องเอาเงินที่เราดักกว่าจะได้มาเนี่ยไปจ่ายค่ายาค่าหมอค่าเดินทางนั่นนี่ด้วยนะ มันก็ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือว่าทำงานแต่พอดีพอดีนะคะ แล้วก็หันมาใส่ใจสุขภาพของตัวเราเองด้วย รวมถึงสุขภาพของคนที่เรารักนะคะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ ในช่วงนี้ก็แนะนำนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ทำบุญนะคะอาจจะเป็นการทำบุญบริจาคโลงศพก็ได้นะคะ เป็นผ้าดิบห่อศพก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าจะไปบริจาคเลือดก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยเรา 1 เราเป็นคนกลัวเข็ม 2 เราให้เลือดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราอาจจะช่วยแชร์ก็ได้นะคะ เวลาที่เราเห็นใครเขาแบบขอรับบริจาคเลือดอะไรอย่างเงี้ย เราก็แชร์มาที่หน้า Facebook ของเราก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นการบอกต่อเราเป็นสะพานบุญแบบนี้ก็ได้ บางทีเราให้ไม่ได้ แต่ว่าอาจจะมีเพื่อนเรามีคนรู้จักของเรานะคะ ที่เขาให้ได้แบบนี้ก็ได้เช่นกันทีนี้เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมนะคะว่า ไพ่นะคะ หรือว่าการ์ดเนี่ยเขาอยากจะสื่อสารอะไรอีกบ้าง Goal นะคะ เป้าหมายของคุณเอาละค่ะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ คิดหวังอะไรใดๆไว้นะ เป้าหมายของคุณเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่คุณได้เริ่มต้นลงมือทำไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีโอกาสที่จะสมหวัง มีโอกาสที่จะเป็นจริงนะคะ ขออีก2ใบ Slow down นะคะ ใจเย็นๆนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ต้องใจเย็นๆนะคะ ควบคุมระงับอารมณ์เรื่องของความหงุดหงิดความกังวลใจนะคะ หรือว่าพักบ้างนะคะ ไฟนะคะ เป็นธาตุไฟในช่วงนี้ก็อาจจะต้องแบบดูแลในเรื่องของระบบธาตุไฟนะคะ ในตัวเองนะ อาจจะต้องดูแลเรื่องของธาตุไฟนะคะ ในร่างกายของตัวเราเอง ต้องหาเรื่องของความสมดุลในร่างกาย ถ้าเกิดว่าเราทำงานหนักพักผ่อน มันเหนื่อยมันล้ามากจนเกินไปเนี่ย ธาตุไฟในร่างกายเราก็ไม่ค่อยดี ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่เขาอยากจะเตือน ไพ่เขาอยากจะมาสื่อสารกับเรานะคะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่สีชมพูค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ไพ่เขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าไพ่เขาเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ เขาอยากจะสื่อกับคุณว่าอะไรนะคะ บันได อุ้ย ภาพหัวใจ ถูกมีดนะคะ ได้รับข่าวสารบางอย่าง เป็นได้ทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีนะ 5 เหรียญนะคะ 8 ดาบนะคะ 4 ถ้วย ดูเหมือนว่าในช่วงนี้นะคะ คุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกอึดอัดนะคะ ไม่สบายใจ บางคนอยู่ในช่วงของสถานการณ์ที่แบบเหมือนน้ำท่วมปากนะคะอาจจะมีอะไรที่คุณรู้สึกแบบอึดอัดอะแต่ว่ามันพูดไม่ได้นะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินก็ได้นะคะมันมีไพ่5เหรียญเข้ามาประกบกับ8ดาบ อาจจะมีใครเข้ามาแบบพูดขอหยิบขอยืมเงินคุณนะคะ แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธเขาได้อย่างเงี้ยอาจจะเป็นญาตินะคะ เป็นคนใกล้ชิด หรือว่าเป็นคนในที่ทำงานคุณ อย่างเช่นเป็นหัวหน้า หรือว่าเป็นรุ่นพี่อะซึ่งแบบ การเงินของเรา อันนี้ดูจากหน้าไพ่อะการเงินของเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่อยากจะให้เขามายืม หรือว่ายังไม่อยากจะไปทำเรื่องกู้เงินร่วมกับเขา หรือว่าไปค้ำประกันให้เขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันบางทีมันปฏิเสธไม่ได้ก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะ ในช่วงนี้ ช่วงนี้นะคะไพ่เขาอยากจะสื่อสารว่าถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านก็อยากจะสื่อสารกับคุณว่าช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของสายตานะคะ อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ รวมถึงอาการแบบเจ็บป่วยนะคะอาจจะมีอาการแบบโรคหัวใจความดันนะคะ หรือว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรเหมือนกับวูบง่ายนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะคะอาจทำให้เราเนี่ยเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ หรือว่าช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของมีคมนะคะบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงของการแบบไปทำฟันนะคะ ไปขูดหินปูนแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าบางคนอยู่ในช่วงของการไปตรวจสุขภาพไปเจาะเลือดนะคะ แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าให้ระมัดระวังหน่อยนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินช่วงนี้จะไม่ค่อยดีเลยนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาขอหยิบขอยืมเงินเรานะคะ จะให้เราไปค้ำประกันให้ หรือว่าใครจะมาชวนเราลงทุนในช่วงนี้ ถ้าเป็นไปได้ให้พยายามปฏิเสธไปก่อนนะคะ เนี่ยจะมีคนมาหาเราแต่ดูเหมือนว่าเขาจะนำข่าวที่ไม่ค่อยดีมาให้เรานะคะ หรือว่าเราอาจจะได้รับรู้ข่าวสารอะไรยังไงบางอย่าง ซึ่งมันนำมาซึ่งความทุกข์ใจความกังวลใจให้กับเรานะ เพราะฉะนั้นก็ให้พยายาม เตรียมใจรับมือไว้หน่อยนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่ามันก็ยังมีทางออกนี่แหละนะคะ มันก็ยังมีสถานการณ์ที่ดีอยู่เพียงแต่ว่าเราอาจจะ โอเค มันเป็นการทำนายดวงแบบล่วงหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้อยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาขอหยิบขอยืมเงินเรา เราก็จะได้แบบถ้าเป็นไปได้ ถ้าเรายังไม่ได้ให้เงินเขาเนาะ ถ้าเลี่ยงได้ก็ควรที่จะเลี่ยงไปก่อนนะคะ ในช่วงนี้ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราแบบก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกับเขามากนะคะ เราก็ไม่ได้รู้จักคนคนนี้มากพอ แล้วอยู่ดีๆเขาก็เข้ามาหาเรานะคะ มาทำดีทำแบบเหมือนเข้ามาตีซี้ตีสนิทกับเราอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วอยู่ดีๆก็แบบเฮ้ยมาขอยืมเงินเรา 2,000 มันใช่เหรอ หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือแบบให้ระมัดระวังคนที่เขาเข้ามาหาเราอะ แต่แบบเหมือนจะหวังดีแต่จริงๆแบบประสงค์ร้าย คนที่แบบเข้ามาแบบเหมือนเป็นมิตร แต่จริงมิจฉาชีพหรือเปล่า ก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะคะ ในช่วงนี้ก็ให้แบบ พยายามผ่อนคลายนะคะ ความตึงเครียดนะคะ โดยการแบบออกไปสูดอากาศดีๆนะคะ ยามเช้าอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะ อยู่เขาเรียกอะไร เหมือนแบบฟังเสียงนก เสียงลม เสียงใบไม้บ้างนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ ออกไปสูดอากาศยามเช้านะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะทำงานอยู่แต่ในห้องนะคะ อาจจะอยู่แต่ในห้องแอร์ อยู่แต่ในออฟฟิศนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้แบบได้ไปเจอธรรมชาติสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าแบบบางทีบางคนนะทำงานหนักตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นทำ OT ไปจนถึงดึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรียกว่าทำงานอยู่แต่ในห้องแบบติดอยู่ในกรอบอะอยู่ในห้องอยู่ในกรอบอย่างเงี้ย ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะคะไพ่เขาก็อยากจะสื่อสารว่าถ้ามีเวลานะคะ อาจจะเป็นช่วงเย็นนะคะ หรือว่าเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็ไปเดินเล่นนะคะ ที่สวนสาธารณะบ้างนะคะ ออกไปสูดอากาศดีๆนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนี้กันก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยเนาะ เรื่องของการใส่แมสหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ก็คือหาวิธีแบบผ่อนคลายความตึงเครียดบ้างนะคะ หรือไม่ก็อย่างน้อยๆเนี่ยเวลาที่เรานั่งทำงานนะคะ ก็เปิดเสียงนะคะ อาจจะเป็นเสียงน้ำไหลนะ เป็นเสียงธรรมชาติ เสียงนกร้องอ่ะ คืออย่างน้อยแบบให้เราแบบฟังแล้วรู้สึกแบบเพลินๆ ให้เราแบบไม่เครียดมากนะคะนอกจากนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการเงินให้มากๆนะคะ อาจจะแบบมีเงินหายของหายหรือว่าของในบ้านมันพังนะคะ สูญหายไปเราต้องใช้เงินเก็บเนี่ยมาซื้อของใหม่แทนของเก่าที่ว่ามันพัง หรือว่าต้องเอาเงินเนี่ยไปซ่อมนะคะ ไปใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าซ่อมแซมนะคะ ของใช้ในบ้านที่มันแบบชำรุดสึกหรอนะ ช่วงนี้แล้วก็ให้ระมัดระวังความหงุดหงิดนะคะ ตึงเครียดนะคะ หรือว่ามีอาการแบบท้องผูกท้องเฟ้ออึดอัดแน่นท้องนะคะ ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีนะคะ ก็ระมัดระวังหน่อย อันนี้ดูเหมือนจากหน้าไพ่มันจะแบบไม่ค่อยดีเนาะ แต่ไม่เป็นไร อันนี้คือเขาแค่ขึ้นมาเตือนนะคะ มันอาจจะไม่ได้เจอกับเราในช่วงวัน2วันนี้ก็ได้เนาะ มันก็เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ก็เราอะไรที่เราป้องกันตัวเองได้นะคะ เราก็เซฟตัวเราเองไว้ก่อน ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมแบบระมัดระวังพวกอุบัติเหตุจากพวกของมีคมนะคะ มีดบาดกรรไกรบาดอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูเพิ่มเติมนะคะ การ์ดอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกบ้าง บลูนะคะ สีฟ้า ช่วงนี้ลองหาอะไรที่เป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้ามันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสงบนะคะ ความสดชื่นอาจจะช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดให้กับคุณนะคะ ลองหา wallpaper อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น wallpaper โน้ตบุ๊กก็ได้นะ ตั้งให้แบบมันเป็นรูปตั้งให้เป็นรูปท้องฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า หาโปสการ์ดนะหาโปสการ์ดที่แบบเป็นรูปท้องฟ้าสว่างสว่างปริ้นออกมาจากคอมพิวเตอร์ก็ได้ ปริ้นออกมาแล้วก็มาแปะที่แบบว่าข้างๆบริเวณโต๊ะทำงานของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะสีฟ้าๆเนี่ยจะช่วยให้คุณรู้สึกสงบนะคะ แล้วก็ใจเย็นเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวขอดูสัก2ใบนะคะ Prosperity โอเค แต่ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีความมั่งคั่งมั่นคงเกิดขึ้น เพียงแต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อย่าให้ใครยืมเงินนะในช่วงนี้นะคะ โฟกัสนะคะ ช่วงนี้ มีสมาธิในการทำงานให้มากๆนะคะ หรือว่าคุณอย่างเช่นไม่ต้องเป็นการทำงานก็ได้นะคะ ขอให้เราเนี่ยมีสมาธิต่อเนื่องนะคะ ในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกแบบวอกแวกง่ายนะคะ เหมือนกับว่าจิตใจเราไม่ค่อยมีสมาธิเลยนะคะ บางทีอ่านหนังสือเล่มนึงเนี่ย ยังไม่ถึงครึ่งเล่มเลย เดี๋ยวก็หยิบมือถือละ เดี๋ยวก็ลุกไปทำนู่นทำนี่นะคะ มันเหมือนกับว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าทำอะไรแล้วแบบมันไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าที่ควรนะคะ เหมือนกับว่าจิตเรามันฟุ้งซ่านง่ายอย่างนี้อาจจะไม่ต้องว่าถึงขนาดแบบไปสวดมนต์นั่งสมาธิขนาดนั้นก็ได้นะคะ แต่หมายถึงว่า ลองทำอะไรให้แบบเป็นกิจจลักษณะนะคะ เหมือนกับว่า ช่วงเวลานี้เราจะอ่านหนังสือก็มีสมาธิอยู่กับการอ่านหนังสือ หรือว่ามีสมาธิอยู่กับการทำงานแบบจริงๆจังๆนะคะ 45 นาที หรือว่า 50 นาที แล้วก็หลังจากนั้นก็ลุกแบบไปเข้าห้องน้ำบ้าง ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าช่วงเวลาที่เราทำงานก็ให้มีพลังของการโฟกัสนะคะ ในเรื่องของเรื่องนั้นๆให้เต็มที่นะคะ เนี่ยเรื่องของมีความอุดมสมบูรณ์ มีความ ก้าวหน้า มีความ รุ่งเรืองนะคะ สิ่งใดที่เรารอคอยเนี่ยมีโอกาสที่จะสมหวังเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องผ่านช่วงนี้ไปก่อนก็เท่านั้นเองนะคะ ก็อย่าลืมเนาะช่วงนี้สีฟ้าก็จะช่วยให้คุณรู้สึกสงบนะคะ มีพลังใจที่ดีขึ้น อาจจะช่วยให้คุณแบบรู้สึกเย็นนะคะ คลายเครียดได้ดีขึ้นด้วยก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบมีหินคริสตัลนะคะ อาจจะลองเลือกใช้หินที่แบบเป็นหินสีฟ้าก็อาจจะดี อาจจะช่วยส่งเสริมกับคุณในช่วงนี้ก็ได้ค่ะ เอาล่ะ นี่ก็เป็นคำทำนายของผู้ที่เลือกน้องกองสีเหลืองค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกน้องกองสีส้มนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านมีอยู่จริง ท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ ขอดู ไพ่ทาโร่อีกสัก3ใบนะคะ 6ไม้เท้า 8ถ้วย เด็กถือดาบนะคะ โอเค ช่วงนี้บางคนนะคะ อาจจะได้อยู่ในช่วงของการไป อยู่ในช่วงของการดูแลนะคะ เรื่องของการรักษาสุขภาพตัวเราเองนะคะ หรือว่าคนรอบข้างเราก็ได้นะ อาจจะแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ปวดหัวตัวร้อนนะคะ อาจจะไปซื้อยากินนะคะ บางคนแบบมีโรคประจำตัวก็ได้นะคะ อยู่ในช่วงของการต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวเราเองนะคะ รวมถึงคนรอบข้างของเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ท่านอาจจะอยากจะสื่อว่าช่วงนี้ให้หันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพของตัวเราเองด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวคุณเองนะในช่วงนี้เนี่ย ให้ระวังนะคะ ระวังอาการที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับนะคะ การพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะ บางคนอาจจะทำงานแบบจนถึงดึกนะคะ หรือว่าบางทีเราอาจจะติดซีรีส์ บางทีเราอาจจะติดนิยายเองก็ได้นะ มันทำให้ชั่วโมงการนอนของเราเนี่ยมันนอนน้อยนะคะ ไม่ค่อยเพียงพอสักเท่าไหร่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการนอนด้วย แล้วก็บางคนอาจจะมีอาการแบบหลับๆตื่นๆนะคะ พอตื่นขึ้นมาสมมุติบางคนแบบตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำใช่ไหม พอจะไปหลับอีกทีมันแบบเป็นคนที่หลับยากอย่างนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือนะคะ ชอบดูแล ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เป็นแสงสว่างนะคะ เป็นคนที่คอยให้คำแนะนำนะคะ ให้กำลังใจนะคะ ให้สิ่งดีๆกับคนอื่นอยู่เสมอ โดยที่แบบคุณก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์นะคะ มีญาณสัมผัสบางอย่างนะในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้คุณสวดมนต์นั่งสมาธิก็อาจจะช่วยให้เซนส์นะคะ หรือว่าสมาธิของคุณดีขึ้นก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้มีเซนส์ก็ไม่เป็นไรนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานบางอย่างก็ได้นะคะ เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยดีขึ้นนะคะ บางทีเราใช้วิธีการเดิมๆรูปแบบเดิมๆเนี่ยมันก็ได้ผลแบบเดิมนะคะ ตอนนี้อาจจะต้องมีการปรับปรุงรูปแบบการทำงานอะไรใหม่ๆ อาจจะต้องใช้ภาษาเข้ามา อาจจะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราก็ลองทุกวิถีทางแล้วมันก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นจริงๆนะคะ อาจจะต้องไปขอคำแนะนำนะคะ จากคนที่เขามีความเชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องนั้นอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ของเราเป็นผู้ใหญ่คนที่เราเคารพนับถือ อาจจะเป็นหัวหน้าเราเป็นเจ้านายเราก็ได้นะคะ ไปขอคำแนะนำนะคะ ไปขอความรู้จากเขาจะช่วยให้เราเนี่ยแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ช่วงนี้บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการเดินทางนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ การแยกจาก การออกจากจุดหนึ่งไปอีกยังจุดหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะต้องไปทำงานไกลบ้าน อาจจะต้องไปเรียนไกลบ้านแบบนี้ หรือว่าอาจจะได้แบบกลับบ้านดึกนะคะ บางคนเนี่ยทำงานแบบเข้ากะนะคะ เรียกว่า ทำงานแบบเวลาไม่ค่อยตรงกับคนอื่นทำงานไม่ค่อยตรงกับเวลาคนที่บ้าน ช่วงนี้คุณอาจจะไม่ค่อยได้เจอกับคนที่บ้านมากนักนะคะ เรียกว่าห่างๆกันก็ถ้าเกิดว่ามีเวลานะคะ ช่วงเย็นหรือว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ก็พยายามหากิจกรรมทำร่วมกับคนในครอบครัวเนาะ แล้วก็การงานของคุณในช่วงนี้ก็ดูมีความก้าวหน้าดีนะคะ งานที่คุณถ้าเกิดว่าคุณทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ โอเค งานของคุณเนี่ยมันจะมีความก้าวหน้า มีความมั่นคงดีเกิดขึ้นนะคะ มันบางทีมันดูเหมือนแบบช้าๆหน่อยนะคะ แต่ว่ามันเป็นสเต็ปที่ช้าแต่ว่ามั่นคงนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของบุตรหลานบริวารนิดนึงนะคะ อาจจะมีใครที่ทำให้แบบคุณเป็นกังวลหรือว่าปวดหัวนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีลูกมีหลานนะคะ มีน้องหมาน้องแมวอยู่ในบ้านในช่วงนี้เขาอาจจะแบบซุกซนนะคะอาจจะแบบมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นลูกหลานเราบางทีเขาอาจจะแบบเดินเตะโต๊ะชนนั่นชนนี่ มีแผลมาหรือว่า ทำ นู่นนี่นั่นทำให้เราแบบรู้สึกแบบเอ้ยจุกจิกกังวลใจ แต่ว่าโดยรวมก็ไม่ได้เป็นปัญหาหนักอะไรมากนักนะคะบางคนถ้าเกิดว่ามีน้องหมาน้องแมวช่วงนี้ก็อาจจะต้องพาไปหาคุณหมอแบบนี้ก็ได้พอดีขึ้นในตำแหน่งของคุณหมอพอดี หรือว่าอาจจะเป็นบุตรหลานบริวารเราในช่วงนี้เราอาจจะต้องพาลูกเราไปฉีดวัคซีน พาหลานไปหาคุณหมอนะคะเรื่องเป็นเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนี้ก็ได้เช่นกันทีนี้เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมนะคะว่าการ์ดอยากจะบอกอะไรอีกบ้างFamily นะคะเนี่ยช่วงนี้นะคะก็ให้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวจริงๆด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวขอดูอีกสัก2ใบนะคะการ์ดอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติม Saving นะคะเรื่องของการเงินการลงทุนช่วงนี้พยายามจัดสรรการเงินให้ดีๆนะคะ New Experience นะคะนี่เป็นเรื่องของการปรับปรุงการเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะอาจจะต้องทดลองทำอะไรใหม่ๆนะคะสิ่งที่เรายังไม่รู้สิ่งที่เรายังไม่เคยทำนะคะลองเปิดโอกาสให้กับตัวเราเองดูนะคะลองหาประสบการณ์ใหม่ๆอาจจะไม่เชิงว่าเป็นงานใหม่ก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของทักษะนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการใช้ภาษานะคะการใช้สื่อออนไลน์นะคะการทำ YouTube การทำ TikTok อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าอาจจะเป็นการเป็นกิจกรรมเป็นงานอดิเรกที่เราสนใจแต่ว่าเรายังไม่เคยทำก็ได้อย่างเช่นการวาดภาพสีน้ำ การหัดถ่ายภาพถ่ายภาพสวยๆทำยังไงการตกแต่งภาพทำยังไงจากที่เราเคยเป็นคนที่แบบโอ๊ยเราไม่มีหัวทางด้านนี้เลยเราไม่มีหัวแบบ create เราไม่มีความคิดที่แบบเป็นศิลปะอะไรอย่างนี้เลยลองมาทำใหม่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะพอให้เพื่อนๆเห็นแบบ พอเป็นแนวๆเป็นไอเดียอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเฮ้ย เราอยากเขียนนิยายขึ้นมาสักเล่มนึง อะไรอย่างนี้ก็ได้ก็ลองหาตัวเองดูว่าในช่วงนี้เราอยากจะทำอะไรแล้วก็เปิดโอกาสนะคะให้เราลองเรียนรู้ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆคุณอาจจะได้เจอตัวคุณเองนะคะเจอตัวตนของคุณในอีกมิตินึงซึ่งแบบคุณก็ไม่เคยเจอมาก่อนหรือว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่าจริงๆเราก็สามารถทำเรื่องนี้ได้นะก็ได้นะนี่ก็คือเป็นไพ่ของคนที่เลือกกองที่3นะคะนี่ก็คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเขาอยากจะบอกคุณแต่ว่ายังไงก็ตามนะช่วงนี้ก็ระมัดระวังดูแลเรื่องของสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็คนในบ้านของเราด้วยเนาะนะคะดูแลสุขภาพกันให้ดีๆเอาละวันนี้ก็ทำนายครบหมดแล้วนะคะไม่รู้ว่าจะตรงใจกันมากน้อยแค่ไหนนะคะชอบไม่ชอบอย่างไรนะคะฟังแล้วเป็นยังไง ตรงหรือว่ารู้สึกอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันแบบสุภาพนะคะใต้คลิปนี้หน่อยนะคะก็จะได้ร่วมพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วก็นำไปปรับปรุงการทำคลิปครั้งหน้าให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะคะหรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ทำคลิปในหัวข้อไหนก็ลองพูดคุยลองเสนอแนะกันมานะคะถ้าเกิดว่าแอร์พอจะทำได้ก็จะได้นำไปทำให้ถูกใจเพื่อนๆเพิ่มมากขึ้นค่ะวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะคะขอจบคลิปแต่เพียงวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ